สวัสดีครับ Safari 4x4 Thailand ช่องสำหรับคนรักรถแต่งนะครับ วันนี้พอดีผมมี ข้อความมีคำถามจากทางลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับว่าตัว Hilux Champ นะฮะว่าไอ้รถรุ่นนี้ทำไมมันถึงแข็งกระด้างจังเลยนะครับ เพราะว่าใช้งานธรรมดาโดยทั่วไปเนี่ยไม่ตอบสนองเลย ไม่ค่อยได้บรรทุกใช้งานส่วนตัวเวลาใช้งานแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าขับไม่สบายแข็งกระด้างครับจริงๆแล้วเนี่ยรถรุ่นนี้เราก็ทำไปเยอะมากแต่ว่าลูกค้าท่านนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ไปทำอะไรกับช่วงล่างหรืออาจจะยังไม่มีข้อมูลนะครับในการทำรถก็เลยคิดว่า จะขายรถทิ้งแล้วเพราะมันขับไม่สบายแต่ตัวรถใช้งานดีโอเคไม่มีปัญหาอะไร มีปัญหาอยู่อย่างเดียวคือมันขับแล้วกระเด้งกระดอนสะเทือนมากนะครับใช้งานรถเปล่าเนี่ย จริงๆแล้วก็ได้ให้คำแนะนำไปนะครับว่า เราสามารถปรับปรุงเรื่องของช่วงล่างของมันได้อย่างถูกวิธี แล้วก็ ไม่ได้ใช้งบประมาณหรือว่าลงทุนอะไรเยอะแยะมากมายนะการทำรถรุ่นนี้เนี่ย ใช้งบหลักพันเท่านั้นเองนะครับก็คือถ้าเราจะปรับแต่งเซตเนี่ยที่มันจะต้องมีเรื่องของการเข้าไปเซตเรื่องของแหนบเรื่องของโชคอัพหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ต้องลงทุนเยอะก็ได้หลายๆคันเนี่ยลงทุนไปเยอะหลายหมื่นนะครับก็เรียกว่าใช้เงินเยอะเลยแต่ว่า ถ้าเป็นรถที่แค่เป็นรถเสริม ไม่ได้รถ ใช้งานทุกวัน แต่เวลาใช้งานแล้วก็อยากให้มันนั่งสบายมากยิ่งขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าไม่ต้องเสียเงินเลยเนี่ยให้ไปดูที่ ลมยางนะครับลมยางบางคนเนี่ย เติมลมยางมาตั้งแต่จากศูนย์เลยนะครับเติมมา40กว่านะไม่ใช่นะครับเพราะว่าทางศูนย์เองเนี่ยเวลาเขาจะเอารถเนี่ยไปจอดเพื่อรอในการส่งมอบเนี่ยเขาเติมยางให้แข็งกว่ามาตรฐานนิดนึงเพราะว่าบางทีถ้ารถจอดนานนิดหน่อยนะครับจอดอยู่ระยะเวลาเนี่ยไม่ใช่แบบจอดแป๊บเดียวแล้วปล่อยรถเลยก็อาจจะใช้เวลาในการจอดเนี่ยนานเขาก็จะเติมลมยางเนี่ยให้แข็งหน่อยนึงเพื่อให้ยางเนี่ยไม่เสียโครงสร้างยางเวลาจอดอยู่ที่เดิมนานๆนะครับแต่นี้เวลาเราไปรับรถเนี่ยเราก็ต้องเช็คลมยางก่อนนะให้มันได้ตาม step มาตรฐานธรรมดา ตามหลักธรรมดาแล้วเนี่ยลมยางเนี่ยอย่างที่เราใช้งานกันโดยทั่วไปก็ผมเติมแค่32แค่นั้นเองนี่ก็เยอะแล้วนะ แต่รถ Hilux Champ เนี่ยร้อยทั้งร้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับ เติมกันเกิน40 42อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นมานะครับแล้วก็คนที่ไปรับรถเนี่ยก็ไม่ทราบนะครับลูกค้าก็ไม่รู้ทางคนขายก็ไม่ได้ทำให้เรียบร้อยรับรถออกมาเนี่ย แข็งกระด้างนะครับทีเนี้ยเบื้องต้นเลยเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยเนี่ยเช็คลมยางก่อน ว่าลมยางเราเท่าไหร่นะครับ ในความหมายหมายถึงว่านี่คือใช้งานส่วนตัวรถเปล่าไม่บรรทุกไม่มีโหลดนะครับวิ่งรถเปล่าเลย ถ้า40กว่าเนี่ย42ขึ้นไป45เนี่ยมันขับไม่ได้หรอกแล้วก็ไม่เกาะถนนด้วยนะครับ เซตลมยางให้ถูกต้องก่อนนะครับลองดูซิมันจะดีขึ้นไหมดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว พอดีขึ้นแล้วเนี่ยเพียงพอไหมถ้าไม่พอก็อาจจะไปช่วยในการเซตเรื่องของ สปริงนั่นคือแหนบนะครับแหนบหลังเซตก่อนให้มันนุ่มนะครับอันดับแรกเลยถ้าเซตแหนบแล้วนุ่มเพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็ถือว่าจบไม่ต้องไปทำอะไรเลยโช้คก็ใช้ของเดิมไปเลยก็ได้นะครับนั่นคือ step ที่2ก็คือเซตความแข็งของแหนบให้ลดลง ก็ถ้าเกิดว่ากรณีอย่าง เซตแหนบเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ต้องไปใช้ทุนอะไรเยอะแยะไม่ต้องลงการลงทุนเยอะไม่ใช้เงินเยอะก็หลักพันนะครับ 2-3 พันบาทไปอยู่ประมาณนั้นนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูว่าเอ้ยโอเคไหมถ้าพอก็จบนะครับแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยนุ่มแล้วแต่อยากนุ่มอีกทีนี้ก็ต้องมาเซตที่เรื่องของโช้คอัพก็ดูโช้คอัพที่ดีมีมาตรฐาน รถรุ่นนี้นะครับ Hilux Champ เนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยมันเป็นรถที่ใช้งานดีนะครับใช้งานคล่องตัว ออปชั่นเนี่ยไม่เยอะซึ่งเป็นข้อดีอีกด้านหนึ่ง ยิ่งเยอะนะครับสะดวกก็มีปัญหามากขึ้นในอนาคตระบบไฟฟ้ามากก็ปัญหามากตามนะครับระบบไม่มีก็ไม่มีปัญหาก็มีอยู่แค่นั้นเพียงแต่ว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าต้องการออปชั่นเพิ่มก็ไปหาเสริมไปหาเพิ่มไปหาเติมกันเอาภายหลัง รถแชมป์ก็เป็นรถที่มี character ที่เป็นตัวตนนะยังไม่มีกระบะรุ่นไหนของไทยเราเลยที่เป็นในลักษณะอย่างนี้ มันก็จะเป็นเหมือน รถกระบะทั่วไปมาตรฐานก็จะเป็นรีโว เป็น Ford Ranger หรือว่าจะเป็น Isuzu เป็น Mitsubishi เขาจะมี character ของเขาแต่แชมป์เนี่ยก็จะแยกออกมาอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งจะไม่เหมือนพวกแครี่นะครับแครี่นี่ก็จะเอาไว้ใช้งานบรรทุก หน้ารถหน้าตัดนะครับหรือว่าจะเป็นทาทา นะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยแต่แชมป์เนี่ยมันอยู่กึ่งกลาง ระหว่างรถกระบะกลุ่มพวกนี้นะครับมันจะอยู่กึ่งกลางซึ่งมี character หลายท่านจึงเอามาใช้งานส่วนตัวนะครับไม่ได้บรรทุก ไม่ได้มาใช้งานเชิงพาณิชย์ก็จะประสบปัญหาเรื่องของช่วงล่างแก้ไขไม่ยากนะครับหรือว่าท่านมีข้อสงสัยหรือว่าท่านใดเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะมันจะสามารถทำได้ไม่ได้ยังไงนะครับวิธีการทำได้ง่ายๆใช้งบไม่เยอะโทรมาได้เลยนะครับเรายินดีที่จะตอบข้อสงสัยให้ท่านที่ Safari Offroad 4x4 เราทำรถรุ่นนี้อย่างที่ทราบนะหลายๆท่านทราบดีเราทำเยอะมากนะครับหลายร้อยคันแล้วสำหรับการทำรถ Hilux Champ ที่ผ่านมาร่วม2ปีนี้ฝากกันไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าเพิ่งไปขายมันนะรถใช้ดีมากนะครับผมก็ยังใช้อยู่ขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ